สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องเออสวัสดีชาว raycity ทุกๆคนนะครับผมนะ จะเล่งในคลิปนี้เล่งตายวันหนึ่งนะวันนี้ทำคลิปเล่งตายเลยเขาข้อกันมาหลายคน ซึ่งวันนี้ผมดีมาบอกว่าจุด drop เต่าทอง slr นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกกับทุกจุดเลยซึ่งผมเห็นมันราคาดีเลยนะเห็นราคาติดหลักตามที่เต้นไปแต่ละลูก ก็เลยมาบอกให้เพื่อนๆได้มาวิ่งฟาร์มกันเลยนะครับเวลสามารถครับสามารถฟาร์มได้แล้วนะ
Okay.
ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะครับว่ามันคือตัวไหน นี่จุดแรกคือตัวนี้นะครับตัวนี้มัน drop สปอยเลอร์หน้านะครับเจอเด็กนุ่มใบหน้าที่เป็นหินนะครับนี่นะมันอยู่ใต้แยกยานพระราชวังนะครับตัวที่หนึ่งนะตัวนี้
Okay.
เด็กนุ่มใบหน้าที่เป็นหินเดี๋ยวเราลองรับเลยนะครับ มีจุดมากมาย แต่ผมไม่ได้วิ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันจะยาวต่อวิ่งกัน นี่ครับวิ่งประมาณนี้ วิ่งไม่ไกลมากนะครับวิ่งวนๆแป๊บเดียวก็หมดนะครับนะ
Okay.
ไปเดี๋ยวเราไปได้จุดตัวที่สองนะครับ นี่นะครับตัวที่สองตัวที่สองอยู่ สถานีดงแดนะครับ
Okay.
ฝ่ายบัญชีของทงชามูนะครับตัวนี้ดอกไปหน้านะครับดอกไปหน้านะครับนะตัวนี้ดอกเป็นเต่าทองนะครับกล้องเซตแตงเอสเอาหากล้องรถตำนานนะครับนะ นี่คือตัวที่สองนะครับต่อไปเราไปเลยตัวที่สามแล้วนะครับ นี่นะครับตัวที่สาม ดี อาร์ วิ่งผู้พ่ายแพ้นะครับตัวนี้มันดอกว่ากระโปรงนะพี่น้อง ดีอาร์
Okay.
วิ่งผู้พ่ายแพ้มันอยู่ตรงแยกจังก๊กนะครับอยู่ตรงบอตี้ทิพนะตัวนี้ดอกฟ้ากระโปรงนะครับนะไปเดี๋ยวเราไปเล่ตัวที่สี่กันลาวว่ามันอยู่ตรงไหนไป
Okay.
นี่นะครับตัวที่สี่เลเวลสามสิบเก้านุ่มโจกล่างนะครับนุ่มโจกล่างตัวนี้มันดบล่างค่านะครับอยู่ตรงเนื้อเนื้อแยกพระราชวังนิดเดียวนะครับหรือว่านุ่มโจกกลางนะครับนี่ต้นจุดก็วิ่งไม่ยากนะครับวิ่งวนๆแป๊บเดียวนะวิ่งวนนี้มานี่ขึ้นนี่ก็นี่แป๊บเดียวตัวนี้วิ่งนาทีว่าว่าครับไม่ไม่นานนะไม่นานดบไม่ยากนะครับลองลองมาวิ่งกันเลยไปเราไปเลยตัวที่ห้ากันลาว
Okay.
นี่นะครับนะ
Okay.
ตัวที่ห้ามันดบจะเกิดข้างนะครับตัวที่ห้านี้นะมันชื่อว่าเวลสามเก้าชนพื้นเมืองเอฟริกานะครับนะ นี่นะครับตัวนี้นี่เองเล่เล่จุดก่อนว่ามันวิ่งยากไหมนะเออโอ้ตัวนี้แค่ได้ครับเออวิ่งมาทางนี้คือนี่ตัดลบไปนู่นลงมาอยู่จุดนี้จุดจุดตายอยู่นี่ครับเป็นจุดแดงตัวนี้นะวิ่งตรงคลองเออครับประมาณนึงไม่ถือว่ายากมากนะเรามาวิ่งได้ผมรู้สึกว่าไอ้ตะเกิดนี่ ลูกละสี่ห้าเส้นนะต่อตองอ่ะ ลงเลยตา ไม่เชื่อลงเลยตลาดตาเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเล่ให้ไต่ไต่ไต่คลิปเดี๋ยวผมให้เพื่อนเพื่อนเล่ให้ให้กบก่อนนะ เล่งงจังเลยบนพื้นวันนี้นี่ ไม่ดึงน้ำนะวะเออ น่ะต่อไปไปเล่ตัวที่หกลาวกับตัวที่หก
Okay.
อ่านี่โยนนี่ครับนี่ตัวที่หกกับตัวที่หกนี่มันเจอว่าเวลสามเก้านักสืบจมูกไวนะครับตัวนี้มันดบสปอยเดอร์ลังนะเต่าตองสปอยเดอร์ลังนะครับสปอยเดอร์ลังผมได้อยู่อยู่ที่สี่เส้นนะครับถูกเต่าวันนี้นะ ซึ่งเรื่องจุดซึ่งเล่จุดก่อนว่ามันวิ่งยากไหมเดี๋ยวได้มาลองเล่กัน โอ้อันนี้มี มีไล่จุดอิดนะมีไล่จุดอิด แต่ว่าการวิ่งไม่ยากมากวิ่งลงนี่สัตว์ขึ้นนี่วิ่งรอบวนรอบนึงประมาณ วิ่งไม่นานประมาณต้องไหนดีว่าว่าโดยประมาณผมว่านะเออเดี๋ยวลงไปวิ่งกันเล่นะไปเดี๋ยวเราไปเล่ตัวที่เจ็ดแล้วนะครับนะ นี่นะครับตัวที่เจ็ด ตัวที่เจ็ดมันชื่อว่า Barista จอมโอหังนะครับไอ้นี่มันดบวิ่งมันดบวิ่งห้าเส้นห้าเส้นหกเส้นเนี่ยผมเล่มันดี ไม่เจอลงเลยนะ เออลงเลยตลาดเปิ่นๆแต่ผมตัวนี้มันอยู่ตรงแยกแยกดองก๊กนะมันอยู่แยกดองก๊ก เดี๋ยวว่า Barista จอมโอหังเวลสามเก้าเหมือนกันนะ
Okay.
อันนี้ตัวที่เจ็ดนะครับไปเดี๋ยวเราไปเล่ตัวที่แปดกันแล้วนี่นะครับตัวที่แปดมันเจอว่าคุณลุงเยื่อบุโพรงจมูกอักเสบนะครับ
Okay.
มันอยู่ตรงแยกแยกสองสู้นะครับตัวนี้มันดบไฟตายนะทุกคน มันดบไฟตายมันพี่น้องเออส่วนเรื่องเรื่องเรื่องจุดเดี๋ยวเราไปเล่จุดกันว่ามันวิ่งยังไง
Okay.
นี่มันวิ่งเหมือนเหมือนเหมือนตามที่เวียนเลยแต่ว่าที่ได้มันมีจุดแดงแต่ว่าไม่มีจุดแดงวิ่งสองคนฟาดเลย ออกนี่กับวิ่งยาวนี่เลยวนรอบนึงประมาณสองนาทีนะเราเดินเล่นก็ต้องนาทียามนั้นเพื่อนๆนะทุกคนทุกคนสามารถวิ่งได้นะครับเวลสามารถวิ่งได้ทุกคนนะ
Okay.
เสาตรงนี้นะไปเดี๋ยวเราไปเลยจุดที่เก้าลาว จุดที่เก้านี่อันที่ตายเดียวก็คือกระจังกระจังหน้านะ นี่นะครับจุดที่เก้ามันชื่อว่าภูกังไก่วุ่นยนต์นะครับ
Okay.
อยู่ใต้สถานีอาสาสั้นนะครับอาจาสั้นไม่รู้เลยไม่เลยโมเกี้ยนเจือดินปั้นโมมดตายแบบนี้ เอาง่ายๆเลยตัวนี้มันอยู่ใต้สถานีอาสั้นพี่น้องเออ มันดบกระจังหน้าตัวนี้ดบกระจังหน้านี่มันมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เออเดี๋ยวเราเล่จุดก่อนเล่จุดเล่จุด อ่าจุดแดงลาวเนี่ยวิ่งวนลาเลยมันในเวลาประมาณน่าจะสามนาทีนะซึ่งวิ่งประมาณต้องนาทีเอาอย่างนี้เนี่ยวิ่งออกนี่ปุ๊บก็วนวนปุ๊บปุ๊บปุ๊บปินไปปุ๊บจุดตีต้องไปตุ้นจบตีต้องไปตุ้นเออนี่กรอบเรียนนะครับกาวตัวผู้ไม่เปิดเปิดเลขกรอบเรียนนะจุดดรอปต่อตรงทั้งหมดนะครับครบทุกจุดนะพี่น้องเออ เออเลยนะ แต่ว่าพอว่าเล่เล่กิ๊บผมเรียกครับเปิดลงไปวิ่งฟาร์มกันเล่นะน่าจะได้ราคาดีอยู่นะเดี๋ยวผมไปไปเล่ราคานะราคาลูกเต๋า
Okay.
นี่นี่นี่เดี๋ยวนี้ นี่ไหมอ่ะนี่ไปตายไปตายต้องเต้นอกนะ ลังกาลังกาเส้นหนึ่ง แต่เกิดกลางตามเต้นนะ สปอยหลังตามเต้นนะสปอยหน้าต้องเต้นฮะกระจังหน้าต้องเต้นวิ่งตามเต้นใช่ไหมนี่นี่ลูกเต๋ามีไม่ใจมีใกล้ไม่ใจกบนี่กามังเลย ลงเลยตาพูดถึงตาตามว่าราคาดีไหมราคาดีนะผมหวานเลยตาเพียงพวกนี้เราสามารถวิ่งคนเดียวได้ซึ่งเครื่องมันกระดบดีลาว
Okay.
ซึ่งเอาแต่เมื่อเรากินไงๆว่าเราไปวิ่งเครื่องนี่แต่ได้เต่าตองกันดูเอออันเลยมันดีถึงอันเลย
Okay.
ซึ่งกิเลสตาใกล้ตามที่เต้นนั้นลูกนึงโอ้ตัวราคาดีลงเลือกวิ่งเลยได้ได้ราคาได้ดีเราไปวิ่งกันนั่นนะ
Okay.
ซึ่งนี้ผมได้บอกไปกับถูกจุดเลยนะครับนะ เอาละครับเพื่อนๆถ้าว่าคนในที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามผมกันนะพี่น้องเออเราก็คนใต้คนใต้มีน้ำใจคนใต้มีน้ำใจอยู่แล้วกดไลค์กด subscribe กดติดตามกัน เดี๋ยวผมกบหนึ่งพันคนติดตามเดี๋ยวมาแจกกันลาวรอยเอ็มดิรอยแจกกันลาว เอาละเดี๋ยววันนี้ผมก็โตก็ตัวไปก่อนว่านะเดี๋ยวผมมาวิ่งแบบล่อก่อนวันนี้ไม่ได้เล่นทีมแล้วเลยตรงเน็ตไม่ดีเลยก็เลยมาอัดคลิปตามต่อตรงให้เพื่อนๆแล ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมพี่น้องเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเรา
Okay.
เออโอเคไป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 หาฟาร์มเอาวะ